สบายสบายสไตล์ like sara อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง like sara วันนี้นะคะ ช่องของเราอยู่กันที่เสาชิงช้า วันนี้เราจะมาทัวร์ กรุงเทพนะคะ เป็นบางจุดนะ ตอนนี้เราอยู่ที่เสาชิงช้านะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ที่วัดสุทัศน์กันนะคะไปเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ข้างในวัดสุทัศน์กันนะคะ ตรงนี้นะเขาจะมีประวัตินะคะ ของวัดสุทัศน์
ประวัติโดยย่อ วัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นหนึ่งในหกพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร เริ่มสร้างในช่วงปลายรัชกาลที่ 1 เมื่อปี พ.ศ. 2350 ให้อัญเชิญพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่จากกรุงสุโขทัยราชธานีโบราณ มาประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารหลวงของวัดนี้ พระวิหารหลวงเป็นสัญลักษณ์แทนเขาพระสุเมรุ ซึ่งบนยอดเขาเป็นที่ตั้งของสุทัศนคร เมืองของพระอินทร์ อันเป็นที่มาของชื่อ วัดสุทัศน์เทพวราราม
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในด้านในของวัดสุทัศน์แล้วนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ นั่ง เป็นแถวเนี่ยยาวเข้าไปข้างในเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป
กราบไหว้
กราบไหว้พระด้านในกันนะคะ
กรุณา กรุณาดิห้ามถอดรองเท้าด้านล่างอ๋อ
อ๋อ ไม่ให้ถอดใช่ไหม
ไปด้วยไป
ก็ข้างในมีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป
เหยียบกระเป๋าเขา
เดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านในนะทุกคน ไปไหว้พระกันนะคะ นี่นะทุกคน คือโอ้โหวัดใหญ่มาก สูงมากเลยนะคะ แล้วก็สวยมากด้วยข้างในอ่ะ มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ เข้ามากราบไหว้แล้วก็สักการะนะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เขาบอกว่า ห้ามถอดรองเท้าด้านล่าง <laughs> แต่ว่าแดดตอนนี้ร้อนนะคะทุกคน นี่เราจะต้องถอดรองเท้า ด้านนอกไป แล้วก็วางไว้ตรงชั้นนะคะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ โอ้ข้างบนเขาจะมีให้เราบูชา ดอกไม้ธูปเทียน
บอกไว้ไง
นี่จะเป็นรูปจำลองของวัดสุทัศน์ เมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามาก็จะเป็นด้านหน้า แล้วตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะทุกคน อ๋อเขาทำเป็นรูปจำลองให้เราดูด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะมีดอกไม้ธูปเทียน ให้เราบูชา ไป หนึ่งดอก
หนึ่งดอก
นี่นะคะ แล้วก็บริจาคเงินที่ตู้บริจาคได้ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน ทุกคนตอนนี้เราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ มีใครเคยได้ยินไหมแล้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์ คือเนี่ยก็คือเรามาที่วัดสุทัศน์แต่เราไม่รู้ว่าตอนนี้คือยังมีอยู่ไหมน่าจะเป็นคำเปรียบเปรยของสมัยก่อนหรือไม่ก็อาจจะมีจริงๆนะคะ ภายในวัดก็สวยงามมากๆ แล้วก็มันแดดร้อนก็จริงแต่ว่าโซนข้างนอกอ่ะมันก็เย็นเนาะมันมีลมนะคะ มันมีลมค่ะ เดี๋ยวเราจะยังไม่ได้ไปไหนนะ เราจะไปอีกจุดหนึ่งของวัดสุทัศน์นะคะ เป็นจุดที่ขอ
ขอขมากรรม
ขมากรรม ใช่ เดี๋ยวเราจะไปจุดตรงนั้นอีกจุดหนึ่งนะคะ เราก็กำลังจะไปจุดที่เขาบอกว่าเป็นจุดที่ขอขมากรรมนะคะ ในวัดสุทัศน์ น่าจะเป็นโซนด้านหลังนะ เพราะว่าเราเดินจากด้านหน้าแล้วก็เดินมาเรื่อยๆมันจะอยู่ด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังก็มี น่าจะเป็นโบสถ์นะคะ อีกจุดหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าจุดที่เราไปไหว้พระมาเมื่อกี้จะเป็นโบสถ์ตรงนี้ แล้วเราก็เดินมาด้านหลังนะคะ เป็นพระอุโบสถ ก่อนที่เราจะเข้ามาขอขมากรรมนะคะ เราต้องมาบูชาดอกบัวแล้วก็ของนะคะ ที่เราจะต้องทำเพื่อทำพิธีขอขมากรรมนะคะ จะอยู่บริเวณนี้เลย
ค่าดอกไม้ธูปเทียนอีก5 บาทใส่ตะกร้าดอกบัวเป็นค่าครูค่ะ
50 บาทหยอดตู้นะคะ แล้วก็ไปรับ ตะกร้าดอกไม้
รับตะกร้าไหนเอาเงิน5 บาทใส่ตะกร้านั้นจ้าแล้วก็ไปจุดเทียนด้านโน้นค่ะ
แล้วก็เงินใส่
เมื่อเราได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะคะ จุดตรงนี้ก็คือ ให้จุดเทียนทั้งหมด5เล่ม เมื่อจุดเทียนเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จุดธูป3ดอก แล้วก็เอาไปปักไว้ตรงที่เขาปักธูปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปรับบทที่จะใช้ขอขมากรรมนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 หน้านะคะ เมื่อเราทำการสวดเสร็จนะคะ เราก็นำ ดอกไม้แล้วก็เหรียญนะคะ เข้าไปภายในโบสถ์ จากนั้นเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ออนล็อคหยุ่นนะคะ ร้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี้ไปดูกันเลย ตอนเนี้ยเราถึงแล้วนะ แต่ว่าร้านเขาปิด ร้านเขาหยุดสงกรานต์หยุดตั้งแต่ 13 ถึง 22 แล้วเรามา 21 อ่ะ อดนะคะ
<laughs> เราไม่ได้ดูมาก่อน
อด เราไม่รู้มาก่อนว่าเขาหยุดถึงวันที่เท่าไหร่นะ
ใช
อัน่นี้คือร้านแบบร้านเด็ดนะคะ เป็นร้านเกี่ยวกับขายอาหารเช้าเนาะ ไม่เป็นไร เสียใจ
หลังจากที่เราพลาดออนล็อคหยุ่นนะคะ ไม่เป็นไรนะ เรามาที่ร้านนี้เลย นายอ้วนเย็นตาโฟ
Wow.
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟของเขาคือน่ากินมาก เย็นตาโฟของเขานะคะ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ แต่ว่าแล้วแต่คนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ แต่ส่วนตัวของเราเนี่ยไม่ได้ปรุงเลยนะทุกคน คือรสชาติเขาอะพอดีเลยนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราออกมาจากร้าน นายอ้วนเย็นตาโฟบะเต็งแล้วนะคะ ว่าเราไปแวะกิน ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟของนายอ้วน นะคะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ conner144 นะคะ จะอยู่ตรงแถวแถวเสาชิงช้า อยู่ใกล้ๆกับวัดสุทัศน์ค่ะ ถึงแล้วทุกคน ร้าน conner144 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงในร้านแล้วนะคะ ในร้านก็คนเยอะเลยนะ มีทั้งคนไทยคนต่างชาตินะคะ นี่เราได้วิวที่นั่งใกล้ที่มองเห็น เสาชิงช้าทุกคนเห็นไหม นี่เลย นี่ได้มาแล้วนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นกาแฟลำไยนะคะ ที่เราสั่ง เดี๋ยวเราต้องลองชิมก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ลำไยก็จะอยู่ ข้างบนนะ แล้วก็ กาแฟ นะคะ กาแฟลำไยอ่ะ รสชาตินะคะ มันเข้ากันตรงที่ว่าน้ำลำไยคือมันจะมีความหวานใช่ไหม แล้วมันผสมกับกาแฟ พอผสมกันคือ กำลังพอดีมันจะออกไม่หวานมากแล้วก็ไม่ขมมาก พอดูดรวมกันอ่ะ อร่อยเลยค่ะ แล้วก็จะหอม หอมน้ำลำไยผสมกับกาแฟด้วย ถ้าใครมาที่เสาชิงช้านะคะ หรือว่ามาที่วัดสุทัศน์อ่ะ ก็ข้ามถนนอ่ะ มากินที่คาเฟ่ conner144 ได้เลยนะคะ ใกล้ๆเลย พักร้อนได้